สวัสดีครับ ขออนุญาตท่านแอดมินด้วยนะครับต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ เดียว Real Amulet นะครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังรับชมนะ เหรียญสาเกครับ วัตถุมงคลหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสจังหวัดจันทบุรีนะ ยังอยู่ในถุงซิปนะตอนแรกตั้งใจว่าจะเปิดก็ยังไม่เปิดครับ <laughs> เพราะว่าเสียดายครับ เสียดายความงดงามฮะคือเหรียญนี้เนี่ยผมได้มาจากท่านอาจารย์ไม่บิดก็บวกมานานมากแล้วนะฮะ มานานมากแล้ว ดังนั้นบางทีแบบเพื่อนพี่เห็นคลิปอะไรบอกว่าผมเพิ่งไปซื้อมาไม่ใช่ครับ ผมบูชามานานแล้วนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้เปิดแบ่งปันนะฮะ แล้วก็ผมยังซื้อเข้าไม่ได้ครับ นะเพราะว่าเต็มแม็กแล้ว นะ เต็มงบเกินงบมามากแล้วนะฮะ ยังยังบูชาต่อจากใครไม่ได้ นะหลายคนก็มีการเสนอมานะฮะ ส่วนเฟซนี้เนี่ยผมก็สร้างขึ้นมาใหม่นะครับตั้งใจสร้างขึ้นมาใหม่โดยเฉพาะเลยเพื่อ พูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ นะครับ กับ เพื่อนๆนักสะสม หน้าใหม่หรือว่า เซียนรุ่นพี่ที่มีความเชี่ยวชาญอยู่แล้ว นะครับ ผมก็ต้องการที่จะมาสร้างสรรค์สร้างสรรค์ สร้างสรรค์ ให้วงการ ของเรานะฮะ อย่างหนึ่งคือว่าเป็นงานอดิเรกของผมนะฮะ เป็นงานอดิเรก มานั่งทำคลิปว่างเว้นจากการงานแล้วนะที่ว่าเป็นอาชีพหลัก ก็มานั่งทำคลิป เผยแพร่ความรู้เผยแผ่บารมีของ ท่านพ่อนะใครๆก็ขนานนามว่าท่านพ่อนั้นของแท้ เสื้อเกราะเมืองจันทร์นะฮะนี่ฮะคำว่าเสื้อเกราะเมืองจันทร์เนี่ย ก็เลยเป็นที่มาว่าผมพยายามที่จะมาเสาะหาแสวงหา วัตถุมงคลนะครับของหลวงพ่อคง วัดวังสรรพรสจังหวัดจันทบุรีครับก็มีโอกาสเดินทางไปที่จันทบุรีบ่อยนะแต่ว่า คือ ก็มีโอกาสได้ใช้วัตถุมงคลของหลวงพ่อเนี่ยเป็นเหรียญ จับบาท นะ ก็ได้ตกทอดมาจากบิดาครับ ก็ใช้มาตลอดเลยนะ ใช้มาตลอดเลย นะ แต่ที่เราเห็นอยู่เนี่ยผมพลิกไปพลิกมามันก็พร่ำอะไรไปเรื่อยนะเพราะว่าอยากให้เพื่อนๆเนี่ยคือ ได้เห็นจดจำรายละเอียดนะครับ พิมพ์ของ เหรียญรุ่นนี้รุ่นสาเกนะครับรุ่นแรกนะ ว่ามีความงดงามมากผมชอบมากฮะ แล้วถ่ายรูปแบบขึ้นกล้องสุดๆนะครับอย่างนี้นะ ขึ้นกล้องมาก ก็ขออาจารย์ ไม่หวิดก็บวกเนี่ย นะครับขอแบ่งปันมา ท่านก็เมตตานะครับ ท่านก็เมตตาให้เหรียญนี้เหรียญหนึ่งแล้วก็มีเหรียญหนึ่งด้วยที่ว่าผมทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้ นะก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ที่ให้โอกาส ได้ใช้เหรียญสวยๆนะฮะได้ศึกษาเหรียญสวยๆนะฮะ ผมเลยแบบมีการกลับไปกลับมาไม่ได้ลงกล้องครับเนื่องจากว่ามันมี ถุงพลาสติกแบบนี้อยู่เนี่ยมันทำให้รีเฟกได้นะฮะ แต่ให้ดูแสงเงาครับดูฮะ เวลาโดนแสงเงาเนี่ยโอ้โหสวยมาก กิ๊บเลยไหม สวยกริบเลย เหรียญนี้ครั้งแรกผมก็เห็นอยู่ในช่องทาง Facebook นี่แหละครับ ของท่านอาจารย์ไม่เบียดก็บวกเนี่ยนะท่านโพสต์เอาไว้โอ้โหชอบครับ มีเหรียญหนึ่งเหรียญรูปไข่เนี่ย นะ ผมเคยทำคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยอันนั้นก็เรียกว่าสวยแล้วนะมาเจอเหรียญนี้โอ้โหสวยสวยจริงๆที่ย้ำว่าสวยเพราะว่าเราชื่นชอบนะในเรื่องของพุทธศิลป์นะ เราชื่นชอบในเรื่องของพุทธศิลป์นะครับ หากว่าใครเข้ามามาถามผมเรื่องประสบการณ์เรื่องอะไรฮะผมขออนุญาตไม่ไม่พูดถึงนะฮะ เดี๋ยวหาว่าไปมอมเมา ไม่นะครับ ผมชอบพุทธศิลป์ครับ ส่วนเรื่องประสบการณ์เนี่ยทราบกันดีอยู่แล้วนะ ใครเข้ามาก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าท่านพ่อนั้นของแท้ใช่ไหมฮะ อืม พลิกไปพลิกมาให้จดจำครับ ตำหนิของพระ มาใกล้ๆหน่อยนะ บางท่านเนี่ยผมว่าเป็นอาจารย์ผมไม่ใช่อาจารย์นะครับ <laughs> ขอบคุณมากๆนะครับที่ให้เกียรตินะผมไม่ใช่อาจารย์ครับผมก็เป็นนักสะสมหน้าใหม่นะผมกล้าพูดเลยนะ พูดแบบไม่อายด้วยนะเป็นนักสะสมหน้าใหม่ครับที่มีความหลงไหล วัตถุมงคลนะครับของหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสเป็นอย่างมาก แต่ ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมก็เล่นสายจังหวัดผมอะ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับจังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดพิจิตรอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะมีไปทางนั้นเยอะ นะใครเข้ามาจะได้เห็นนะบางทีเนี่ยผมลง วัตถุมงคลนะครับของจังหวัดเพชรบูรณ์ก็คือหลวงพ่อทบ หรือบางทีเนี่ยคือว่าของนครสวรรค์คือหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อพรหมหลวงพ่อพรหมผมไม่ลงเลยนะ ผมก็ตั้งใจว่าผมจะลงลงคลิปหลวงพ่อพรหมไว้เหมือนกันแต่ยังไม่ได้ลงนะ นะ เดี๋ยวมีโอกาสก็คงจะทำคลิปนะมา มาพูดคุยกับเพื่อนๆแลกเปลี่ยนกันนะมาแย่ๆนะมาแย่ๆกันนักศึก นักสะสมหน้าใหม่ทั้งหลาย นะครับ อืม ตอนนี้ก็มีเพื่อนเพิ่มมากขึ้นนะฮะ บางท่านก็มีการไดเรกมาว่าทำไม ผมหายไปนะครับก็ ไม่ได้หายไปครับผมก็ยังศึกษาอยู่แต่ว่าผมศึกษาเยอะ หลายเกจินะฮะที่ว่าผมชื่นชอบนะ แน่นอนว่า มีท่านพ่ออยู่แล้วนะครับที่เรามีความศรัทธา จนกระทั่งคือสะสมเป็นจำนวนมากบอกงี้เลยเป็นจำนวนมาก นะครับ แล้วก็ มีเหรียญต่างๆเป็นพระ ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ อีกจำนวนมาก นะจันทบุรีก็มากแล้วใช่ไหม เพชรบูรณ์ก็มากนครสวรรค์ยิ่งมากกว่า นะ ที่ผมจะบอกคือว่าผมไม่ได้เป็นคนจันทบุรีแต่ว่ามีความศรัทธา ในตัวหลวงพ่อมากๆนะครับ มีความศรัทธาในตัวหลวงพ่อมากๆนี่ ให้ดูขอบข้างครับ พลิกไปพลิกมาเห็นหน้าเห็นหลังเลยนะนักสะสมหน้าใหม่นะเพราะอะไรฮะอยากให้เห็นความงดงาม ศิลปะเชิงช่างนะครับ แล้วก็อะไรฮะ แล้วก็ถูฮะเหรียญนี้สวยจริงๆอ่ะ สวยมากครับ มีโอกาสนะครับผมก็จะนำไปประกวดด้วยเหมือนกันนะครับนี่เป็นไงล่ะ มุงบอกว่าคือไม่ใช่เฉพาะเหรียญที่ต้องได้ที่หนึ่งเท่านั้นนะฮะที่ว่าผมบูชามา แต่ขอให้สวยจริงๆอย่างเงี้ยเป็นต้น นะสวยจี๊ดจี๊ดอ่ะ นะครับ ผมก็ ยินดีแต่ณตอนนี้ เต็มแม็กนะฮะไม่ไหวครับ <laughs> เราไม่ใช่ มีอาชีพประจำ เป็นนักซื้อแล้วก็ เอาไปแบ่งต่อเนี่ยอันนี้ผมก็ทำแบบสนุกสนุก เป็นงานอดิเรกอะไรอย่างนี้นะฮะต้องบอกงี้เป็นงานอดิเรกของผมนะครับ อืม แล้วค่อนข้างมีอารมณ์ติดหน่อย ใคร ทักมาขอแบ่งก็ยังไม่แบ่งอะไรเงี้ยขอศึกษาอะไรเงี้ยไม่ได้เล่นตัวนะฮะ แต่ว่า หน้าใหม่จริงๆครับเพิ่งมาสะสมแล้วก็เลยต้องการศึกษา ถ้าเกิดจะเปลี่ยนหน้าพระอะไรเงี้ยผมก็ต้องการมีความแม่นยำก่อน แต่ที่แน่คือมาตรฐานเดียวกับนี่เนี่ยขอขานชื่อเลยท่านอาจารย์ไม่บิดก็บวกนะชอบพระสวยเหมือนกัน <laughs> แล้วได้ความรู้จากท่านเยอะกับพี่คนอื่นๆนะฮะ <coughs> อืม กับพี่คนอื่นด้วยที่ให้คำแนะนำอย่างดีนะครับ ดังนั้นครับนักสะสมหน้าใหม่ในทั้งหลายครับที่คุณมีโอกาสเข้ามาในกลุ่มนี้แล้วก็ วนมาเจอแอดมาเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ย นะก็พูดคุยแลกเปลี่ยนได้ยินดีฮะ ยินดีให้คำปรึกษาหรือบางทีเนี่ยผมจะต้องถามด้วยซ้ำไป นะฮะ อืมก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับ เหรียญสาเกนะโอ้โหสวยเดี๋ยวก่อนมีโอกาสได้ไปลงประกวด นะ สวยแชมป์ๆทุกทีนี้ชอบชอบคุยไงเหรียญไหนมาติดรางวัลอะไรจะชอบคุยอันนี้ยังไม่ได้ประกวดไงฮะ เดี๋ยวคุยไม่ได้ <laughs> ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เมตตาด้วยนะครับกลุ่มนี้น่ารักมากนะครับเพื่อนๆท่านไหนเข้ามาก็ลองสอบถามพี่ๆเขาดูแล้วกัน นะครับหรือเข้ามาพูดคุยกับผมก็ได้ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะขอบคุณมากนะครับเจอกันใหม่คลิปถัดไปครับสวัสดีครับ